สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้ก็มาส่วนสำคัญเรื่องหนึ่งเลยในเรื่องอสมการของน้องๆม.3 นะครับก็คือ part ของการแก้อสมการนั่นเอง เดี๋ยวในคลิปนี้พี่ก็จะทำการแก้อสมการให้กับน้องๆดูนะการแก้อสมการขั้นแรกที่น้องจะต้องเข้าใจก็คือ หลักในการทำเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการแก้สมการนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ควรจะต้องระวังในการแก้อสมการมีอยู่เพียงอย่างเดียวครับคือตัวแปรอย่าติดลบเห็นปะตัวแปรอย่าติดลบถ้าเมื่อไรก็ตามเจอตัวแปรติดลบเนี่ยให้เอาลบคูณเข้าทั้งอสมการพอคูณเข้าทั้งอสมการเนี่ยในแต่ละพจน์แล้วก็เครื่องหมายมันจะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามหมดเลยนะจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกจากมากกว่าเป็นน้อยกว่าน้อยกว่าเป็นมากกว่าเปลี่ยนหมดเลยครับมีเครื่องหมายเพียงตัวเดียวที่มันไม่เปลี่ยนก็คือไอ้เจ้าไม่เท่ากับนะไม่เท่ากับยังไงมันก็ยังไม่เท่ากับอยู่อย่างนั้นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อเพิ่มความเข้าใจเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับสำหรับในข้อที่ 1.1 แก้อสมการแล้วก็เขียนกราฟแสดงคำตอบด้วยเนาะ 1.1 เขาให้มาว่าเป็น x บวกด้วย 5 แล้วมีค่ามากกว่าเท่ากับ 12 นะครับข้อนี้อย่างที่บอกนะหลักการเหมือนการแก้อสมการตามปกติเลยนะครับเราอยากจะแก้สมการหาค่าตัวแปร x เนาะแก้อสมการนะครับ เราก็ทำการเอาบวก 5 ตัวเนี้ยย้ายไปครับ ย้ายไปทำอะไรย้ายไปทำสิ่งที่ตรงกันข้ามหรือว่าถ้าเกิดว่าโรงเรียนน้องๆไม่ได้สอนไม่ได้ทำเรื่องย้ายค่านะจริงๆต้องบอกว่าการย้ายข้างมันเป็นวิธีที่แบบมันลัดๆนะมันไม่ได้ตามหลักคณิตศาสตร์หลักคณิตศาสตร์จริงคือต้องทำทั้งสองฝั่งนะครับงั้นอันนี้เดี๋ยวเอาหลักเต็มๆก่อนเนาะน้องก็จะได้เป็น x บวก 5 อันนี้ตามโจทย์เนาะเนี่ยบรรทัดบนเลยนะครับอยากกำจัดเลข 5ทำไงล่ะพี่ทำสิ่งที่ตรงข้ามครับนะมันบวก 5 อยู่งั้นเราก็ทำลบ 5 ครับเนี่ยลบ 5 เข้าไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ นะครับแล้วก็จะมีค่ามากกว่าเท่ากับ 12 ครับแล้วก็ลบ 5 ที่ฝั่งขวาด้วยครับเนี่ยไอตัวสีแดงๆเขียนลบ 5 ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมันคือการทำที่มันแบบ มันเท่ากันเหมือนกันทั้งสองฝั่ง นะครับโอเคป่ะค่ามันก็จะยังเป็นอย่างเดิมนะพอได้แบบนี้ปุ๊บไอ้เจ้าฝั่งซ้ายครับ x บวก 5 x ลบ 5 เหลือแค่เฉพาะตัวแปร x ครับ และก็จะมีค่ามากกว่าเท่ากับ 12ลบ5 12ลบ5ได้ 7 ครับโอ้โหข้อแรกนี่ง่ายฝุดๆนะครับงั้นข้อที่ 1x บวก 5 มากกว่าเท่ากับ 12 จะได้ x มากกว่าเท่ากับ 7 นั่นเองนะครับเมื่อนำไปเขียนกราฟแสดงคำตอบ จากแบบฝึกหัดก่อนที่เราเรียนมาเนาะเราสนใจค่าเลข 7 ครับปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ นะพอสนใจเลข7เสร็จปุ๊บทีนี้มันมากกว่าเท่ากับครับมันมีเครื่องหมายเท่ากับทำไงวงทึบครับ วงทึบเข้าไปเลยป๊าบตรง7นี่และหัวลูกศรครับมันชี้ไปทางด้านขวาครับเนี่ยคือไปทางด้านเนี้ยเข้าใจปะงั้นก็เราก็พุ่งไปเลยไปทางด้านขวาครับป๊าบแบบนี้ครับปืบปืบปืบจบครับ งั้นข้อที่ 1.1 น้องก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมไม่ยากเลยเหมือนการแก้สมการนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเครื่องหมายมันเป็นอสมการแค่นั้นเองนะไปดูข้อที่ 1.2 กันต่อนะ 1.2 นี่แหละจะเป็นแบบที่เมื่อกี้พี่บอกแล้วก็คือตัวแปรมันเริ่มติดลบครับเนี่ยสังเกตตัวแปรมันติดลบเห็นไหมเนี่ย x มันติดลบอยู่งั้นทำไงดี จัดการนำลบคูณเข้าทั้งอสมการครับโอเคป่ะนะข้อนี้พี่จะเขียนเลยว่านำลบ1นะ คูณ ทั้งอสมการ จะได้ นะครับพี่เขียนแบบนี้เข้าไปก่อนน้องจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะขั้นตอนนี้เราทำอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับเมื่อนำลบ1คูณเข้าทั้งอสมการสิ่งที่น้องจะได้รับคือ ตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนเป็นค่าตรงข้ามหมดเครื่องหมายมันก็จะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามด้วยเริ่มจากเลข10ครับ10ตัวแรกตัวนี้เนี่ยมันมีค่าเป็นบวกอยู่นะ งั้นพอเอาลบ1คูณมันจะกลายเป็นลบ10ครับ นี่ นะ เครื่องหมายลบ x เนี่ยลบ x นะ x ติดลบอยู่โอเคป่ะเมื่อเอาลบคูณเข้ามันจะกลายเป็นบวก x ครับนี่ เป็นบวก x แบบนี้นะครับแล้วก็เครื่องหมายมากกว่า พอเอาลบคูณเข้าทั้งอสมการนะจากมากกลายเป็นน้อยครับ ปั๊บปั๊บนี่ แล้วก็เลข8ครับ จากเลข8ที่มีค่าเป็นบวกเมื่อเอาลบคูณเข้ากลายเป็นลบ8ครับนี่ตรงนี้แหละ สำคัญสุดๆเลยนะครับก็คือเราต้องทำการเปลี่ยนค่าทุกตัวจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกนะมากกว่าเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าน้อยกว่าเปลี่ยนเป็นมากกว่าอะไรแบบนี้ครับถ้าทำได้ตามนี้ปุ๊บสบายแล้วขั้นตอนต่อไปก็ทำการแก้อสมการเหมือนเดิมนะครับณตอนนี้น้องสังเกตนะตัว x ของเราเนี่ย มันจะไม่ติดลบแล้วเข้าใจปะครับงั้นขั้นตอนต่อไปเราทำไงดีอะจะกำจัดไอ้เจ้าเลขลบ10ครับลบ10 10มีค่าติดลบอยู่เนาะ10มีค่าติดลบอยู่นะ เราต้องกำจัดด้วยเครื่องหมายตรงข้ามครับคือบวก10ทั้งอสมการโอเคป่ะทั้งสองฝั่งนั่นเองนะงั้นเราก็จะได้เป็นเอาเป็น ลบ10อันนี้พี่เขียนโจทย์ก่อนเนาะบวก x แล้วก็บวก10เข้าไปครับที่ฝั่งซ้ายแล้วก็น้อยกว่าลบ8ตามเดิมและบวก10เข้าไปที่ฝั่งขวาด้วยครับนี่ได้แบบนี้ได้แบบนี้เห็นปะนะพอเราได้แบบนี้ปั๊บลบ10กับบวก10หักล้างกันครับปั๊บปั๊บหายครับ พอหายเสร็จปุ๊บเหลือแค่เฉพาะตัวแปร x ครับ งั้น x ก็จะน้อยกว่าลบ8บวก10กลายเป็นเท่าไหร่ครับลบ8บวก10ก็เหมือนเอา10ลบ8นั่นแหละ10ลบ8ได้2ครับนั่นแปลว่าตัว x ของเราจะมีค่า น้อยกว่า2ครับนำไปเขียนบนเส้นจำนวน ปั๊บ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 แสดงคำตอบเนาะ x น้อยกว่า2ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับใช้การวงโปร่งครับ นะครับใช้การวงโปร่งนะปั๊บแบบนี้ ครับแล้วมันพุ่งไปทางด้านซ้ายครับเนี่ยหัวมันพุ่งไปทางด้านซ้ายนะไปทางด้านซ้ายมันก็ชี้ไปเลยครับไปทางด้านซ้ายนะ ปึ๊บแบบนี้ เนี่ยหัวมันก็จะไปทางด้านซ้ายแบบนี้ครับนั่นแปลว่าค่า x ของเราได้ทุกค่าที่น้อยกว่า2ลง นะเวลาทำเสร็จเมื่อกี้พี่ลืมตั้งแต่ข้อที่ 1. ครับน้องควรเอาช่วงคำตอบที่น้องได้รับเนี่ยลองมาแทนดูว่าเฮ้ยแล้วมันจริงไม่จริงวะอะไรแบบเนี้ยนะครับ ข้อนี้น้องต้องแทนในช่วงนี้เนี่ยในช่วงนี้นะครับในช่วงสีแดงตรงเนี้ยนะ ช่วงตรงนี้นะและช่วงตรงนี้มันเป็นเลขเท่าไหร่บ้างล่ะพี่ก็เลขที่น้อยกว่า2เข้าใจปะน้องเอาเลขอะไรอะเลข1ไปแทนก็ได้เพราะ1อยู่ตรงนี้เข้าใจปะ1อยู่ตรงนี้น้อง1ไปแทนก็ได้น้องเอา0ไปแทนก็ได้เพราะ0อยู่ตรงนี้ เก็ตไหมนะครับเนี่ยลองแทนดูสมมุติว่าพี่แทนด้วยเลข1อ่ะสมมุตินะเพราะ1อยู่ตรงนี้1อยู่ทางด้านซ้ายของเลข2ถูกปะนะครับถ้าแทน x เป็น1แทน x เป็น1 10ลบ1จะได้9ครับ10ลบ1ได้9แล้ว9มากกว่า8จริงไหมล่ะจริงเข้าใจป่ะแบบนี้ก็คือแสดงว่าไอ้คำตอบในช่วงไอ้เจ้ากราฟแสดงคำตอบสีแดงของเราเนี่ยก็แสดงว่าถูกต้องแล้วเราทำถูกต้องแล้วนะครับถ้าลองเลข2ล่ะ เอา x แทนเป็น2 10ลบ2มันได้8ครับแต่8มันมากกว่า8ไหมล่ะ มันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับครับโอ้ยแล้วถ้าเป็นฝั่งขวานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยถ้าเป็นเลข3 10ลบ3ได้7ครับ7มากกว่า8ไม่จริงครับเข้าใจป่ะนะเนี่ยน้องก็เอาไอ้เจ้าช่วงคำตอบเนี่ยที่เราทำแล้วได้มาปุ๊บลองเอาไปแทนเป็นการเช็คคำตอบดูอะไรแบบนี้นะครับอ้าวอันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยตัวอย่างสัก2ข้อแรกก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวพี่ยังทำให้ดูอีกนิดนึงยังทำให้ดูอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยขอให้น้องๆลองพอสคลิปแล้วลองทำเองดูก่อนนะครับเหมือนการแก้สมการปกติเลยนะเดี๋ยวข้อ 1.3 เดี๋ยวพี่มาเฉลยต่อนะ
A few moments Later.
เอาเดี๋ยวเรามาลองข้อที่ 3 กันอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ถ้าน้องๆทำเสร็จแล้วเนาะสำหรับข้อที่ 1.3 เนี่ย x ส่วนด้วย2ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ5นะครับ ข้อนี้เนี่ยมันมีตัวส่วนเนาะถ้ามันมีตัวส่วนเนี่ยอันนี้พี่แนะนำนะครับ ให้น้องนำตัวส่วนตัวนั้นเนี่ยถ้ามันมีหลายตัวนะ ไปหาคอรนอก่อน ครับแต่ถ้ากรณีที่มันมีตัวเดียวแบบเนี้ยนะครับ น้องเอาตัวส่วนเนี่ย คูณเข้าทั้งอสมการเลยครับข้อนี้มันมีเลข2เนาะงั้นน้องนำเลข2คูณเข้าทั้งอสมการนะครับอันนี้เราเขียนเนาะนำ2คูณ ทั้ง อสมการครับอันนี้มันเอาไอ้เจ้า2คูณเนี่ย2ไม่ใช่ตัวติดลบนะครับงั้นเวลาคูณเนี่ยค่าไม่เปลี่ยนนะครับยังเหมือนเดิมนะ งั้นน้องก็จะได้ว่าเนี่ยเสมือนว่าเนี่ยอันนี้นะ มันก็จะกลายเป็นเดี๋ยวพี่เขียนโจทย์ก่อนก็จะเป็น x ส่วน2เนาะแล้วก็ต้องนำ2มาคูณอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเอาเลข2คูณนะครับ ลบด้วยเลข1 1ตัวเนี้ยก็ต้องคูณ2เช่นเดียวกันนะครับจะคูณข้างหน้าคูณข้างหลังได้เหมือนกันแล้วมันก็จะมีค่าน้อยกว่าเท่ากับเลข5ครับ5ก็ต้องคูณ2ด้วยเช่นเดียวกันครับนี่ได้แบบนี้เนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าเอา2คูณเข้าทั้งอสมการนะครับพอเราได้แบบนี้ปุ๊บนี่พจน์แรกครับ x ส่วน2เจอกับ2 2ตัด2หายเหลือแค่ตัวแปร x ครับปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมมันจะไม่ติดตัวแปรนะครับลบด้วยเศษ1 1คูณกับ2 1คูณกับ2ก็ได้2ครับนะงั้นก็เป็นลบ2ครับน้อยกว่าเท่ากับ5คูณ2ได้10ครับ นี่เห็นปะจากโจทย์ที่มันติดตัวส่วนพอมาถึงบรรทัดนี้ไม่ติดตัวส่วนและหลังจากนี้ ครับงั้น x ลบ2เราอยากจะกำจัดเลข2เราก็บวก2เข้าทั้งซ้ายและขวาเก็ตป่ะ พี่ขอเขียนเลยนะเป็นบวก2ซ้ายบวก2ขวาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับนี่พอได้แบบนี้ปุ๊บฝั่งซ้าย x ลบ2บวก2ลบ2บวก2หายครับเหลือแค่ตัวแปร x ครับ x ก็จะน้อยกว่าเท่ากับ10บวก2เป็น12ครับ จบแล้ว ครับอันนี้เราก็จะได้กราฟแสดงคำตอบก็จะเป็น12นะอันนี้ก็คือ12วงทึบเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ มันเป็นน้อยกว่าเท่ากับอ่ะเนาะแล้วมันไปทางด้าน ซ้ายมือเห็นหัวลูกศรไหมมันไปทางด้านซ้ายมือเราก็ลากไปซ้ายมือครับปั๊บ จบแล้วครับ ก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับ12สิ่งที่น้องต้องทำอย่างที่เมื่อกี้พี่บอกไปก็คือน้องลองเช็คคำตอบเนี่ยลองเอา12ไปแทนดู12ถ้าแทนในนี้12ส่วน2ได้6เก็ตป่ะ6ลบ1ได้5อ้าวจริงครับเพราะว่ามันมีเครื่องหมายเท่ากับนะได้นะ6น้อยกว่าเท่ากับ5อ่ะ6ลบ1ได้5 5น้อยกว่าเท่ากับ5เนี่ยได้โอเคป่ะ แล้วก็ถ้าลองฝั่งทางด้านซ้ายก็ได้เหมือนกันนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 1.3 ได้ตามนี้นะครับ อันทีนี้เดี๋ยวไปลองในข้อที่ 1.5 กันก่อนนะครับสำหรับข้อที่ 1.5 เนี่ยสังเกตนะมันเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ ต่างจากไอ้3ข้อแรกที่เมื่อกี้เราลองแล้ว3ข้อแรกเมื่อกี้มันเป็นมากกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับอะไรพวกนี้เนาะนะครับแต่ข้อนี้เป็นไม่เท่ากับไม่เท่ากับแก้อสมการอย่างไรดีครับพี่นะครับจริงๆทำเหมือนกันเลยไม่ได้มีความแตกต่างกันนะข้อ 1.5 ตัวส่วนก็เป็นเลข4ครับ เหมือนเดิมเราใช้เทคนิคเหมือนข้อ 1.3 เนาะถ้าตัวส่วนเป็นเลข4แบบนี้เนี่ยวิธีการเอาตัวส่วนตัวเนี้ยคูณเข้าทั้งอสมการเลยนะครับงั้นข้อนี้เราก็จะเขียนว่านำ4คูณ ทั้งอสมการนะครับก็จะได้ นะมันก็จะกลายเป็น x ส่วน4แล้วคูณ4ครับเนี่ยจะเขียนคูณ4ไว้ด้านหน้าคูณ4ไว้ด้านหลังได้ทั้งนั้นนะแต่4เนี่ยมันต้องเอาไปคูณนะครับและก็บวกด้วย2ก็ต้องคูณ4ครับนี่เดี๋ยวเขียนสีน้ำเงินก่อนนะ ตัวที่โจทย์เขาให้มาเนี่ยส่วน4ที่คูณเข้าพี่จะเขียนด้วยสีแดงนะครับและก็ไม่เท่ากับ3ครับ3เนี่ยก็ต้องเอาไปคูณ4ครับ นี่งั้นนะตอนนี้เนี่ยเราจะได้แบบนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บ4ตัวบนตัดกับ4ตัวล่างเหลือแค่ตัวแปร x ครับ อันนี้เหลือแค่ x เนาะ แล้วก็บวกด้วย2 4ได้8ครับ ไม่เท่ากับ3 4 12ครับปึ๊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 บได้แบบนี้นะขั้นตอนต่อไปบวก8เรากำจัดมันด้วยการลบ8ทั้ง2ฝั่งครับนี่เดี๋ยวเราจะกำจัดด้วยลบ8ทั้งซ้ายและขวาเลยแบบนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดใครครูเขาไม่ได้สติ๊กว่าจะทำย้ายข้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าน้องทำย้ายข้างน้องก็เขียนย้ายข้างเหมือนเดิมนะแต่จริงๆหลักการทางคณิตศาสตร์มันต้องใช้สมบัติการเท่ากันด้วยการบวกกับการคูณอะไรแบบเนี้ยนะเนี่ยเราก็ต้องทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งอันนี้ก็คือเราเอาลบ8อะเข้ามาบวกเข้านะทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายขวานั่นเองนะครับงั้นฝั่งซ้าย x บวก8ลบ8จะเหลือแค่ x ครับและก็จะไม่เท่ากับ12ลบ8เหลือ4ครับแปลว่า x เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่4เข้าใจปะนะนี่เราลองไปเขียนบนเส้นจำนวนดูเหมือนเดิมนะครับก็ x เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่4นะไม่ใช่4ก็คือเดี๋ยวพี่ขอเขียน ขึ้นลงมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็จะได้กลายเป็นปุ๊บไม่ใช่4ก็คือวงโปร่งๆครับและไปทั้งซ้ายไปทั้งขวาได้หมดครับในเส้นจำนวนนะเนาะคือถ้าน้องทำความเข้าใจเรื่องกราฟแสดงคำตอบมาเรียบร้อยแล้วจากคลิปก่อนหน้าพี่เนี่ย อันนี้น้องก็จะง่ายๆแล้วนะครับอ้าวลองเช็คดูดีว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าถ้าลองให้ x เป็นเลขไม่ใช่4นะสมมุติว่าเป็นตัวฝั่งน้อยกว่าสมมุติว่าฝั่งน้อยกว่าเอาเป็นเลขอะไรดีอะเอาเป็นเลข0แล้วกันสมมติเป็นเลข0เนาะ0ก็น้อยกว่า4ถูกปะ0ส่วน4ได้0อะไรปะ0บวก2ได้2ครับ2ไม่เท่ากับ3จริงไหมอะจริง ใช่ปะอ้าวแล้วพี่ถ้าเกิดเอาตัวมากกว่าล่ะได้ไหม สมมุติพี่เอาเลข8แล้วกัน8ส่วน4ได้4ครับเอ้ย8ส่วน4โทษ8ส่วน4ได้2เนาะ2บวก2ได้4ครับงั้น4ไม่เท่ากับ3จริงไหมจริงเข้าใจปะนะแต่ถ้าใช้เลข4ลองดูนะถ้าใช้เลข4ตรงนี้เลยเนี่ยมันวงโปร่งถูกปะ4ส่วน4ได้1ครับ1บวก2ได้3ครับงั้น3ไม่เท่ากับ3ไหมล่ะเฮ้ยไม่ใช่ดิ3ต้องเท่ากับ3เข้าใจปะงั้นจึงใช้4ไม่ได้นั่นเองใช้ได้ทุกตัวยกเว้น4นะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับ แนวทางในการแก้อสมการในข้อที่ ไม่เท่ากับนะครับอ่ะงั้นอันนี้พี่ก็แก้ให้ดูทุกแบบแล้วแหละนะก็คือเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ มากกว่าน้อยกว่าอะไรพวกนี้แล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในช่วงแรกนี้ก็สำหรับน้องๆที่รับชมจนเข้าใจแล้วพี่ก็คิดว่าหลังจากข้อนี้ข้ออื่นๆน้องก็น่าจะแก้อสมการด้วยตัวเองได้นะครับแต่ก็พี่ก็ฝากไว้นะถ้าใครอยากรับชมแบบเต็มๆแบบไม่มั่นใจว่าจะถูกหรือไม่ถูกอะไรแบบนี้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้ที่ Fanpage Facebook หรือจะถามเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้ถามถึงรายละเอียดนะครับว่าพี่อยากดูคลิปเต็มทำอย่างไรดีอยากจะแบบตรวจเช็คตรวจดูอะไรแบบนี้นะครับพี่ก็จะมีทำคลิปเต็มไว้ด้วยนะเนี่ยก็ยังมีเหลือข้ออยู่เลยแล้วมีข้อข้างล่างด้วยนะ เดี๋ยวพี่ทำให้มันหมดทุกข้อเลยอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับโอเคการแก้อสมการในคลิปนี้พี่คงฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ